아, 오늘이 음, 이 주 전에 여러분들한테 예고했던
ครับ member ที่ confirm
베 비몬스터 의 확정 멤버를 발표하는 날입니다.
ครับ
와이지에서
อย่าบิวเครียดขนาดนั้น
일 년 만에 발표하는 걸그룹입니다. 예. 이제부터 한 명 한 명씩 공개해 드리도록 하겠습니다.
เผยโฉมทีละคนนะ
지금 제 앞에는 아, 세 명의 한국 멤버 AHYEON,
อุ้ย
HARAM,
เออ
RORA,
อ๋อเป็นเป็นการ์ดยาวเป็นการ์ดยาว
그리고 두 명 의 일본 멤버죠. RUKA,
อ่าลูกา
ASA.
อาสะ member คน
또 다 른 두 명의 어, 태국 멤 버
ญี่ปุ่นสองไทยสองและเกาหลี
치키타와 파리타의
สามนะครับ
명찰표가 놓여져 있습니다. 예. 제가 여 기서 제가 생각했던 어, 멤버 다섯 명의 멤버를 한 명 한 명씩
ครับ อือฮึ อุ้ย ลืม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 
나열해가면서 이 친구들이 뽑은 이유에 대해서
อ๋อ
간단하게 설명을 드리도록 하겠습니다.
อ่ะอธิบายเหตุผลสั้นๆที่จะเลือก
자, 베 비몬스터의 첫 번째 멤버
นะครับ member
를 여러분들께 소 개해 드리도록 하겠습니다.
อืม
제가 생각한 BABYMONSTER의 첫 번째 멤버는
คนแรกของ BABYMONSTER ที่คิดไว้ ใครอะ
사 년 삼 개월 차 연습생
เป็นเด็กฝึกที่ train มาสาม
열다섯 살
สี่ปีสามเดือน อายุสิบห้าอ้าว
AHYEON 양입니다.
AHYEON นะมันก็แน่อยู่แล้ว คือผมว่า AHYEON มีคุณสมบัติของการเป็น leader มากๆอะด้วยภาวะผู้นำที่แสดงออกในแต่ละรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความสามารถทั้งร้องแล้วก็การเต้นนะมีมีความเก่งแล้วมีความแบบเป็นผู้หญิง smart อะไรเงี้ยมีองค์ของความเป็น leader แต่ไม่รู้ว่าเขาจะวาง leader ที่แบบอะไรยังไง แต่ว่าเกาหลีเขาก็น่าจะเอาที่อายุปะส่วนใหญ่โดยโดยปกติแล้วเนาะเขาก็มีระบบอาวุโสเขาน่าจะเลือกคนที่อายุเยอะกว่านะเป็น leader แต่ผมว่าน้องเหมาะนะครับสิบห้าก็นำได้
이 친구는 노래와 랩이 가능한 올라운더고요.
เออ
춤 실력 또 한 어, 뛰어난 친구입니다.
มีความสามารถทั้งการร้องและการเต้นนะครับ การเต้นที่ค่อนข้างโดดเด่นโดดเด่นเลย
특히 AHYEON 양 은 이 보컬 레인지가 가장 넓은
มีเลนส์เสียงที่ค่อนข้างกว้าง
정말 팝 아티스트로서는 가장 최적화된 멤버라고 저는 생각을 했습니다.
เหมาะกับการเป็นศิลปินเพลงป๊อปนะครับ
어, 베이비 몬스터를 또 리드해 갈 수 있는 능력과 어, 실 력
นะเฮ้ยคิดเหมือนกัน
모든 면을 다 갖췄 다는 면에서
มีทักษะในการนำ Baby Monster
AHYEON 양을 첫 번째로 선발하 였습니 다.
เลยเลือก AHYEON เป็นคนแรก อืม
자, 그럼 두 번째 멤버
เรามองเหมือนกันนะ ถ้าเรามองเหมือนกันแบบนี้ก็ต้องก็ต้องเจ็ดป่ะ
를 바로 발표해 드리 도록 하겠습니 다.
อย่าง
와이지가 생각한
member คนที่สอง
두 번째 멤버는
อย่ามือสั่นดิ อย่ามือสั่นดิ ใคร
일본인 멤버
เอา
루카입니다.
เอาลูก้า มันก็ต้องแน่อยู่แล้วป่ะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ นะครับเป็น
개 인적으로 봤을 때 도 루카는 굉장히 어, 매력을 많이 지니고 있는 친구라
main rap อีกหนึ่งคน ออร่าแพรวๆมาก
많은 분들이 루 카에 대 한 매력에 더 빠지실 거라고 확신합니다. 예.
อืม
와이지가 생각한
ส
세 번째 멤버입니다.
สมาชิกคนที่สาม ยิ้มยิ้มเบาๆ คนไทย แน่นอน CHIQUITA นี่หัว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 เป็นสีสีชมพู CHIQUITA
치키타입니다.
นั่นไง อ้าวหัวไม่ใช่ชมพูอ่ะ
일 번 명 중
โอ้ย มักเน่
가 장 나이가 어린,
คู่ควรอ่ะ
그리고 연습생 생 활 도
เก่งอ่ะ เป็น
이제 일 년 구 개 월 가 장 짧 은
trainee ที่ train สั้นที่สุดนะครับโดยใช้ระยะเวลาหนึ่งปีเก้าเดือน
멤 버입 니 다. 치키타의 가장 장점은 빠르게 성장하고 있고 굉장히 발전 가 능성이 가 장 높은 멤버라고 생각했기 때문에
คือเก่ง ข้อดีของ CHIQUITA คือเก่งแค่นั้นเลยอย่าง เออ
치키타를 세 번째 멤버로 발탁하게 되 었습니다.
ชิกิต้าคนที่สามนะครับ
자, 자, 한국인 멤버 한 명,
อ่ะ
일본인 멤버 한 명,
ครบสามสัญชาติแล้ว
그리고 태국인 멤버 한 명을 소 개했습니다.
เกาหลีหนึ่ง
이제 두 명 남았는데요. 예.
ญี่ปุ่นหนึ่งไทยหนึ่ง
자, 바로 소개해드리겠습니다. 네 번째 멤버는 BABYMONSTER의 네 번째 확정 멤버입니 다.
มันเป็น magnet เหรอ กระดานเท่จัง เออ magnet จริงด้วย
한국인 멤버
เกาหลี
하람양입니다.
HARAM ลูกพี่ <laughs> แม่สาวเสียงแสดง
이 친구 가 불 렀던 지금까 지 솔로곡들은
แม่สาวลูกคอ อาร์
원 곡과는 많이 다르게
แอนด์บี จะปรบมือทำไมวะ
본 인만의 스타일로 해석해서 불렀다 는 점 이 굉장히 높은 점수를 저한테 주 게 만 들었습니다.
ในเมื่อฉันก็เชียร์ให้ได้เจ็ดคน แต่ก็ยินดีด้วยแหละ
하람이에 감춰진 저런 창의적인 능력,
เทคะแนนให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ
창작적 인 능력 이 분명 BABYMONSTER에 큰 도움이 될 거라고 생각을 했습니다.
พรสวรรค์ของ HARAM อืม main ร้องอีกหนึ่งคนนะครับเป็น lead ร้องอีกหนึ่งคน
자, 이제
ที่นำได้สลับกับ AHYEON ได้
마지막 다섯 번째 멤버는
คนสุดท้ายอะไร
지금 세 명의 멤버가 제 눈앞에 있는데요. 한국인 멤버 RORA, 일본인 멤버 ASA,
อาสา
그리고 태국인 멤버 PHARITA, 세 명이 남았습니다. 제작자가 선정한 BABYMONSTER의 마지막 다섯 번째
เราลองเดากันเล่นๆไหมในเมื่อจะเป็นการเฉลยเป็นคนสุดท้ายแล้วเราลองทายกันเล่นๆไหมผมไม่ได้จะเข้าข้างหรือจะอะไรนะแต่ผมคิดว่า PHARITA ได้คือน้องทุกคนคู่ควรหมดเว้ยแต่ถ้าเลือกแบบมาห้าคนแล้วเนี่ยอ่าเชยไม่เอาดีกว่าไม่เลือกดีกว่า <laughs> เลือกยากอ่ะก็เชียร์ทุกคนนะโอ้โห
멤버입니다.
파리타입니다.
นั่นไง เห็นไหมหยางหยาง เรามองแบบเดียวกันเรามีสายตาแบบเดียวกันหยาง เพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์เลยนะหยาง ในเมื่อเราจะมาแบบทับเวเดียวกันแล้วเนี่ย สิ่งที่เรามองตัวนี้คือหยางนะ คือเจ็ดหยาง ไม่ใช่ห้า อยากรู้เหตุผลเธอนะหยาง พูดมา
글로벌을 지향하는 그룹이 되어야 된다고 생각하는데
นะฮะเราคิดว่าต้องเป็นวงที่มุ่งมั่นที่สุด
모국어인 태국어 뿐만이 아 니라 영어에 있어서 AHYEON 양과 PHARITA 양이 영어를 가장 잘하는 멤버이기 때문에
อ่า
그 부분에서 저의 마음을 많이 움직였습니다.
อ๋อ อยากให้แบบดังระดับโลกนะครับ
한국인 멤버 두 명 과 일 본인 멤버 한 명 RUKA, 그리고
ก็ น้องเป็นคนที่ใช้ภาษา อังกฤษได้แบบ
CHIQUITA, PHARITA 태국인 멤버 두 명이
เก่ง
제가 생각한 다섯 명의 BABYMONSTER 멤버입니다.
นะครับ
아, 여러분들이 지금 많이 음, 혼돈스럽고 저를 많이 탓하시는 분들도 계실 거라고 저는 생각합니다.
<laughs> มันก็แน่อยู่แล้วว่าเป็นอย่าง
RORA와 ASA.
<laughs> อย่าบิ้ว
RORA를 이 다섯 명의 멤버에서 제외한 이유는 RORA 아직 어리기 때문에 다음 준비하고 있는 다음 여성 그룹 또 다른 몬스터들이 있기 때문에 저 는 RORA를 그 팀에 보내서 메인 보컬로 집어넣고 싶었던 게 솔직한 심정이었습니다.
เออ ฮะ อะไรนะ เหตุผลที่คัดโลล่าออกจากรายชื่อ member ทั้งห้าคน
한 명의 멤버 에서 제외 한 이유는 RORA 아직 어리기 때문에 다 음 준비하고
โลล่ายังเด็ก และยังมีวงผู้หญิงหกคน
어리기 때문에 다음 준비하고 있는 다음 여성 그 룹
ที่กำลังเตรียมตัวอยู่ด้วย
또
อ๋อ เรายังมี monster อื่นๆอีก อ่ะ ก็แปลว่าอันนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ที่ฉายแสงมากที่สุดก็เลยจับบิวก่อน แต่ใน วาย จี ก็มี trainee กลุ่มที่เป็น monster อื่นๆอยู่ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว และอยากคิดว่าโลล่าเนี่ยยังเด็กแล้วก็อยากที่จะให้ไปรวมกับน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเหมาะแบบนั้น
또 다른 몬스터들이 있기 때문에 저는 RORA를
ความจริงแล้วอยากให้โลล่าไปอยู่วงนั้นอ่า
그 팀에 보 내서 메인
ให้เป็นนักร้องนำอืม
보 컬로 집어넣고 싶었던 게 솔직한 심정이었습니다. 아사도 사 년 구 개 월 차 연습 생
อาสะจะเป็น member ที่มาจากญี่ปุ่น
일본에서 와서 랩만 할 줄 알았던 아 사가
train มาสี่ปีแล้วนะ แต่อาสะพรสวรรค์ด้านการแรปคือ
어, 저렇게 올라운더로 노래를 할 수 있 다는 사실에 굉장히 놀라서 높은 점수를 줬었 고요.
ที่สุด ร้องได้แรปได้
리정 씨가 얘기했듯이 이 팀에서 가장 춤을 잘 추는 멤버라고
เออ แต่เต้นเก่งด้วยนะ
루카하고 아사를 선택했을 때
อาซากับลูกะเต้นเก่งมาก
아 이돌 그룹을 운영하면서 아사 같은 멤 버는 이 멀티플레이어로 서 굉장히 꼭 필요한 멤버 라고 생각했기 때문 에
ใช้ร่างกายดี เวลาเขาเต้นอ่ะโชว์เต้นโชว์สุดท้ายเด่นมากสองคนเนี้ย
이 친구를 이 다섯 명 안에 넣지 못한 것에 대해서 굉장히 좀
ทั้งอาซาและลูกะ รู้สึกปวดใจก็ยัดเข้าไปเจ็ดคนจีอย่าง
마음 아프게 생각합니 다.
그리고 아사를 제가 뺀 하나의 이유를 여러분들께
เอ่อบอกเหตุผลที่คัดอาสาออก
공개 적으로 좀 말씀을 드리고 싶은 데요. 어,일본에 가 서 글로벌 걸그룹을 만드는 게, 음,
ให้รู้อย่างเป็นทางการ อ่าวางแผน
지난 몇 년 동안 계 획해왔던 일 인데
ว่าจะไป สร้างเกิร์ลกรุ๊ป
그
ของญี่ปุ่นมาหลายปีแล้ว
올 해 말부터 내년 초에 진행 되는 그 프로 젝트에 아사를 꼭 집어 넣고 싶었기 때문에
แล้วก็อยากที่จะให้อาสาเข้าร่วมโปรเจกต์นั้นอ่า มันเป็นอย่างนั้น
BABYMONSTER 멤버를 결정한 데 있어서, 음, 이 친구를 제외하게 된 이유입니다.
เขาก็มีเหตุผลของเขานะ อย่าไปโกรธเขาทุกคน เออ เขาก็มองว่า เออ น้องไปอยู่กับตรงนั้นอาจจะดี เขาก็มีแผนของเขาเยอะแยะแหละทุกคน เนาะ <laughs> แต่เมื่อกี้มึงด่าเขานะพานุ เมื่อกี้มึงโกรธเขาอยู่ดิพานุ ไม่ใช่เปล่า <laughs> แต่ยังไง
보컬리스트 네 명과 지금 래퍼 RUKA 한 명 있지만
เออ
AHYEON 양의 랩을 지 금 음,
มีนักร้องสี่คนลูกาเป็นแรปเปอร์
같이 할 수 있는 멤버 이고
AHYEON ร้องได้แรปได้
CHIQUITA 양이 지금 랩을
ชิต้ากำลังเรียนแรปอยู่
어, 배우고 있기 때문에 전 랩을 할 수 있는 세 명의 멤버와 보 컬리 스트 네 명 있는 팀은 정말 강력한 팀이 될 수 있지 않을까 라는 생각 에서
member สามคนแรปได้ สี่คนที่ร้อง อืม เป็นวงที่แข็งแรง
제작 자로서 어, 생각한
ในฐานะโปรดิวเซอร์
다섯 명의 멤버를 지금까지 여러분들께 소개해드렸습니다.
อ่า และ อะไร
제가 이 주의 시간을 달라고 말 씀을 드렸 던
เหตุผลที่ต้องขอเวลาในการประกาศทั้งถึงสองสัปดาห์นะทุกคน
이유 는 일곱 명의 데뷔를 원하시는 팬들 이
เพราะมีแฟนๆจำนวนมากต้องการเจ็ด
너무 많았고 그렇 게 구십팔 퍼센트, 뭐 구십구 퍼센트에 가깝게
ใช่ไง อืม
일곱 명의 멤버를 요구를 하고 계시는 데
ใช่ มัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยยัง
제작 자인 제가 여러분들의 의견을
โอ้ย
무시 하고 원래 계 획대 로 가는 게 맞느냐 틀리느냐 이런 생각들로 좀 혼돈이 왔어요.
เธออ่านคอมเมนต์นะ
제가 다시 한번
<laughs> สับสนเด้
뒤돌 아서 생각해 보는 시간을 갖고자 했습니다.
เขาบอกว่าที่ใช้เวลากว่าที่จะประกาศ เพราะว่าเขาต้องทำการบ้านกับตัวเองนะ เข้าใจได้ เข้าใจได้ มันเป็นเรื่องที่มันนอกเหนือแผนนะ มันนอกเหนือความคาดหมายอะเนาะ
제가 다시 한번 뒤돌아서 생각해 보는 시간을 갖고자 했습니다.
เหตุผลที่ความคิดของแฟนทำให้ลังเลคือ
와이지 초 창기 때 와이지 패밀리라는 크루를 만들어서 같이 앨범도 냈고
ว าย จี Family
콘 서트도 하게 됐고
จัดคอนเสิร์ตด้วยกัน
이런 생각을 해봤어요. 와이지 패밀리가 단순히 와이지 가수들이 모인 사람들이 와이지 패밀리가 아니라 지금 이 방송을 열심히 시청해주신 여러분들,
มันได้อยู่แล้ว
즉
ว าย จี ไม่ใช่ศิลปิน ว าย จี คือผู้คน ว าย จี ไม่ใช่สถานที่ <laughs> ไปเรื่อยแล้วกู
와이지의 팬들, 저는 와이지의 팬들이 진정한 와이지 팸이라고 생각을 합니다. 여러분들이 와이지 패밀리라고 생각을 합니다.
อืม เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> ทำดีก็ต้องชม ทำถูกต้องแล้วอย่างอย่างนี้แหละ มันคือคือสิ่งที่ perfect ที่สุดจริงๆ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่มีผิดพลาดอย่างจริง นี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ทั้งโลกเขาก็เห็นมา เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ แล้วอย่าง เราเราไม่ได้เห็นคนเดียว นี่ถูกต้องแล้วยอดเยี่ยมครับหยาง
일곱 명을 다 데리러 가도록 하겠습니다.
ยา BABYMONSTER นะ เปลี่ยนตัว ทีเป็นเลขเจ็ดนะทุกคน เท่มากเลยอะว้าวมันต้องอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเย้
첫 번째 공개한 다섯 명은 와이지가 뽑은 멤버 다섯 명입니다. 나머지 두 명, 로라와 아사는 여러분들이 뽑은 멤버라고 생각해 주시면 좋을 것 같습니다. 어 쩌 면
<laughs> เนี่ยหล่อใช่นะ ใช้คำพูดได้หล่อใช่นะ
이미 정 답이 정 해져 있는 것을 보 고 제가 지난 사 개월 동안 너무 많은 고민을 한 것 같습니다, 여러분.
ผมคิดว่าเป็น member ที่ทุกคนเลือกแล้วกันครับนี่
예. 이 훌륭한 일곱 명의 멤버들을 데리고 BABYMONSTER를 운영하면서 이 뛰어난 친구들을 조합을 해서 유닛 활동을 많이 해간다면
อืม
제가 원하는 그림을 여 러분들께도 보여드릴 수 있을 것 같고,또 이 단체 전원체 활동이
นะ ครับ อืม
팬 여러분들이 그토록 원하시던 활동이기 때문에 두 가지를 다 얻을 수 있을 것 같다는 생각을 하게 되었습니다.
ครับ
BABYMONSTER의 데뷔는
เออ เรื่องเดบิวต์ของ BABYMONSTER
빠 른 시간 안 에, 가장 빠른 시간 안에 음,
ถามว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดนะทุกคน
이루어질 수 있도록 최선 의 노력을 다할 것이 고요.
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดด้วย
예 상 이지만 올 가을을 넘기지는 않을 것 같습니다.
ไม่เกินช่วง
베이비 몬스터의 데뷔 프로 젝트에 가속 페달을 밟도록 하겠습니다.
ใบไม้ร่วง ปีนี้ ช่วงใบไม้ร่วง ใบฤดู ฤดูใบไม้ ใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกันยาจนถึงเดือนพฤศจิกา ก็คือช่วงปลายปีนะทุกคน เก็บตังค์เลย เก็บตังค์เลย ปลายปีนี้ ปลายปีนี้มาแน่ เดือนเก้าเป็นต้นไปนะครับคำสุดท้ายถึงแฟนๆยังไง
사실 제가 음, 와이지 팬 여러분들 앞에 나서서 음, 인사를 하거나 인터뷰를 하거나 말을 건넨 적이
อ่ะอ่าน
너 무 오래된 것 같아요.
หันไปอ่านสคริปต์เหรอ หันไปอ่านสคริปต์เหรอแซวแซว
저는 이제 카메라가 아닌 카메라가 안 보이는 곳에서 우리 BABYMONSTER를 위해서 저의 모든 최선을 다해서 지원하고 돕도록 하겠습니다. 예. 시청해주신 많은 우리 와이지 팬 여러분들께 진심으로 진심으로 감사하다는 말씀 드리고 싶고,멤버 들,
ขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณที่ทำโปรเจกต์นี้
그동안 마음 줬을 멤버들에게도 이 자리를 빌어서 음, 진심으로 축하한다는 말을 전하고 싶습니다.
โอ้ความแบบเหมือนพ่อเนาะ
이상입니다.
โอ้มันมันอบอุ่นยังไงก็ไม่รู้ว่าอยากก็โอ้โหอยากก็พูดอย่างเงี้ยเราใจฟูนะอยากนะโอ้อย่ามาคิมิโนโตะได้ป่ะ ผมพูดอย่างเงี้ยน้ำตาจะไหลนะบอกตรงน้ำตาจะไหลนะอยากนะ โอ้ <laughs> มาปะ เฮ้ยผมคิดว่าความรู้สึกนี้ไม่ได้มีมีแค่ผมคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้เราก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่อย่างเขาพูดออกมานะครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบจริงใจอะแล้วก็เป็นความรู้สึกเหมือนพ่อส่งลูกขึ้นเวทีแล้วลูกประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยเป็นความรู้สึกต่างๆที่แบบมารวมๆอะเราเชียร์น้องมาหลาย อี พี นะหลายตอนแล้วก็ไปตามในช่องทางอื่นๆนะบางคนก็มีโอกาสได้ไปเจอกับน้องๆที่หน้าตึก วาย จี อย่างเงี้ยบางคนเห็นน้องเดินเดินตามข้างทางอย่างมีความสุขเข้าตึก วาย จี ตั้งใจกันไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเราดูคลิปอยู่ที่บ้านเราเห็นแบบนี้เราก็รู้สึก happy fulfill ไปด้วยนะเพราะว่าเราก็เชียร์เขาทุกคนทั้งเจ็ดคนแล้วมันก็เป็นความรู้สึกแบบ เฮ้ย แล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีวันที่ได้ประกาศว่าพวกเขาได้เดบิวต์แล้ว และจะได้เดบิวต์แน่ๆนะครับในช่วงเดือนกันยาจนถึงพฤศจิกาเราจะได้เห็นผลงานของพวกเขาแล้วเหล่า BABYMONSTER เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ที่ที่ดีมากเลยนะมันแบบ มันดีใจนะมันดีใจมันดีใจมากๆก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกหลังจากนี้ก็นอกจากจะยินดีกับน้อง ขอบคุณอย่างที่ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็คัดน้องๆทำให้เราแบบมีความผูกพัน แม้จะทางออนไลน์ก็เถอะนะสิ่งที่ผมอยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะบอกคือยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวงเลยที่นอกจาก BLACKPINK เราก็พร้อมจะสนับสนุนน้องแบบมากๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนที่ได้เข้ามารู้จักกับผมผ่านโปรเจกต์นี้แล้วก็ได้เข้ามารู้จักกับผมผ่าน การที่ผมได้ร่วมมีความสุขไปพร้อมกับพวกคุณที่ได้เห็นน้องๆยิ้มที่ได้เห็นน้องๆสู้ที่ได้เห็นน้องๆฝ่าฟันได้โชว์เราจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตของน้องๆนะครับ <laughs> นี่โอ้โหพูดไปไกลเลยกูขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับผมมากๆเลยในการกดคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็ในการกดคนละหนึ่ง subscribe นะครับรวมไปถึงการเม้นอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในช่องนะครับมันเป็นกำลังใจสำหรับผมมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะ เออหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็ไปลุยภารกิจแห่งหัวใจของผมต่อที่สิงคโปร์ ในการเชียร์สาวๆ แบ็คพิง <laughs> ไปละเดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ